สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องเดียวเซนติ channel อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมา cast วันนี้เราจะมา ดีวันนี้นะคะ เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง
สวัสดีค่ะ วัน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมโชว์ค่าไรเวอร์กัน
ชา ละครสั้น
นี่เอ
เรื่อง
งนี่คือโชว์ค่าไรเวอร์ของเรานะคะทุกคน
ฉันชอบ ฉัน ชอบ
แล้วก็กดเข้าไปเลย
ฉันชอบเอิมอะไรนะ
นี่นะคะข้างๆฉันก็คือหนูดีแซ
ฉันชอบไปช้อปปิ้งนะคะ
หนูดีแสนดี Channel นะคะ อัน
ข้างๆฉันก็คือ มีมอนสองพันยี่สิบสามนะคะ
ฉันคือมีมอน
โอ
มีมอน Channel
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยนอนดี
เราก็จะไปดูตัวละครของเรานะคะทุกคน
กว่า
เราจะไปให้ดูตัวละครของเรา
เมื่อกี้เราบอก เราทำละครสั้นเรื่อง ฉันชอบแต่งหน้าจนมีคนมาจีบเป็นล้าน เฮ้ยขอฟิว
นี่นะคะทุกคน อันนี้ยังไม่ใช่ตัวละครจริงของเรา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เพราะว่าตัวละครจริงของเรานอนอยู่ไงแบบ
เอ๊ะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย
นี่นะคะทุกคนอันนี้เราก็เป็น
เตรียมตัวไปโรงเรียนดีกว่า
วันแรกที่อัดคลิปเป็นแบบ เกมนะคะทุกคนครั้งแรก
ใช่เหมือนใช่ค่ะทุกคน
เราก็จะเอาแบบให้มืดก่อนนะจ๊ะ
ไปโรงเรียนดีกว่า เฮ้ย ลืมแต่งหน้าไม่ได้
เริ่มเลย เราเข้าไปในบ้านกันเลยค่ะทุกคนก็คือ
ต้องแต่งหน้าก่อน
ตอนนี้นะคะก็จะมืดอยู่เนาะ ฉันเริ่มหนาวแล้วเนี่ยเธอ
ต้องแต่งหน้าก่อน
คุณฉันเริ่มหนาวแล้วหนาวไม่ไหว นี่นะคะนี่ก็จะคือบ้านของเรานั่นเอง
ชุบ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 
บ้านของเราน่ารักไหม
ทาแป้งเสร็จ
น่ารักไหม แต่ฉันคิดว่ามันก็น่าจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
เก็บเก็บโอ๊ยอันนี้
หนูดีคุณว่าบ้านฉันสวยไหม
สวยอยู่
สวยอยู่
โอ๊ยลืม
สวยอยู่หมายความว่ายังไงอะ
ก็สวย ใช้สีเข้มเลยแล้วกัน
ไหนบ้านคุณก็สวยนะบ้านคุณถึงว่าน่ารักอันนี้ก็จะเป็นแม่บ้านของเรานะคะทุกคน เป็นเมย์เมย์ แต่บางวันเขาก็จะไม่อยู่นะคะทุกคนซึ่งวันนี้เขาก็จะไปนอนนอนบ้านของเขานั่นเองนะคะ
ฉีดน้ำหอมค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ว่าคุณ
มืดแล้วนะอ่านลืออ่าคนนี้ใส่ชุดนอนแล้วคนนี้ไม่ได้ใส่ชุด
อ๋อ
ไปโรงเรียนได
นอน อื้ ม
ลืม
มันย้ายไปแล้วมันมัน
อันนี้นะคะก็จะ
อย่าลืม
ยกไปแล้วตรงมุมบนน่ะ
คือชุดนอน
ของนะ
แบบ
เขาจะไปเซ็นทรัลไง
อันนี้ไม่ใช่ชุดนอนจริงๆอ้ายนี่ชุดแม่ลูกตายตายตาย
อ่าก็น่าจะโอนโอนโอนย้ายไปที่ เดอะคริสตัลมั้งเห็นเขาไปลงท้องถิ่นอ่ะ
หัวคอยเป็นส่วนเลย นี่นะคะตอนนี้เราก็จะปิดไฟให้หมด
ไม่
เพื่อความมืดเนาะเอาเราจะเปิดไฟทำไมอ่ะ
แน่ใจ น่าจะได้อยู่มั้งแต่เราต้องไปแจ้งความก่อนนะ
หนีตามผู้ชายพวกนั้นมาได้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะไปส่งน้องตัวข้างหลัง
แจ้งรายชื่อจ้ะถ้าได้ใบแจ้งความคุณลองโทรถาม call center ดู
เสียใจ
อยู่
สิ
จังเลย
ข้างข้างแม่นั่นเองแต่ไม่รู้ว่าคนโตจะพาไปที่ไหน
ศูนย์สองตองเจ็ดไอศูนย์ศูนย์สองแล้วก็เจ็ดเจ็ดตัว
แต่ง
ดีนะทุก
หน้
ถามว่าไอตรง
คน
าเสร็จต้องฉีด
คริสตันอ่ะเอ้ย
แต่ง
ตรงอะไรนะ
น้ำหอม
หน้าทาลิปสติก
โฮมเวิร์ก ราชพฤกษ์เออเขาปิดกิจการแล้วแล้วจะไปทำสมุดใหม่อ่ะต้องไปที่ไหน
โอ้ยต้องถ่ายคลิปก่อน
นี่นะคะ
เออเพราะเหมือน The Walk อ่ะ The Walk
วางลง ไป
The Walk เขาก็โอน
นี่บ้านของเราส่วนมากก็จะไม่มีอะไรเยอะมากเนาะ
บางแบงก์อ่ะเขาก็โอนย้ายมาที่ The Crystal
นี่นะคะทุกคน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยไม่เอา
สวัสดีค่ะทุกค
เรียนไป
น วันนี้นะคะ
ไม่ชอบไงนี่มันเรียนภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย
เรานะคะ จะมา
นี่ทุกคน
สอนทุกคนนะคะ
เรียนออนไลน์
ตอนนี้ก็จะเป็น
วันนี้
ตอนนี้ก็
โอ้มาแล้ว
นะคะ
เป็น
คุณไม่ได้
เรา
เวลา
เข้าออฟฟิศเหรอ
จะมาให้ดูความ
ตีห้าครึ่งแล้วนะทุกคนใกล้จะเปิด
วันนี้นะคะ
อ๋อ
เทอมแล้ว
เรานะคะท่านผู้ชม
ลูกตื่นมาแล้ว ลูกตื่นมาเร็วลูก
อืม
นะคะ
อืมแล้วคืนนี้พี่ย่า
ค่ะแม่
เราก็จะมาให้ดูสมุดอันนี้นะคะ
กลับกี่โมงอ่ะ
ไปอาบน้ำ
โอ้แก
เห็นไหมค
เลย
มาคนเดียวเหรอ
หนูไม่อาบน้ำได้ไหมอะแม่
ะ
อ๋อโอ้ยแล้วคราวนี้ทำไมแกมาถูกวะ
อ่าอ่ามันไม่ดีนะลูก
แล้วมามืดด้วย
แค่นี้นะคะทุกคน
นะคะก็ได้ค่ะแม่ แล้วเดี๋ยวแม่อาบต่อนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ไปเตรียมเสื้อผ้ามาให้หนู
เออ รอบนี้มาถูกแฮะ
หนูเข้าไปเลยลูก
อ่าเสร็จแล้ว
ชุดเลย
โอ้สวยจังสวยสวยสวย
คุณแม่
โอ้
แต่ว่าหนูไม่มีชุดอาบน้ำ
ฮะ คนกดใจเป็นล้านเลยเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือน
โอ้ยตายละ
เราก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนี่นา
แม่จะเห็น ก็อาบชุดนอนไปเลยเลยลูก
เออ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่
โอเค ได้ได้
อืม จัดกระเป๋าให้ลูกดีกว่า ลูกตัวน้อยเดียว
ไป
เอากล้องถ่ายรูป
พี่ดีอีกแปดนาทีนะลูก
ค่ะแม่
เอาโทรศัพท์มาเตรียม standby เลยลูก
นี่ชุดลูกของ